กูตันกูตันกูตัน
เอาเฮียนี่กัน สวย ระวังนะเนม
โอ้โหไม่ตายเอ้าตายเฉย
สวย
ตาย นี่ไงไอ้สัตว์โอ้โหมึงเหมือนมึงเห็นนะไอ้เหี้ย
ไปโดน
โอ้ตานี้ตึงอยู่นะเนี่ยโหมาหลอดลิงหยานเทลคารี
Eternity is just a series of recurring moments.
อ่ะมึงโดนนะมึงโดนนะมึงโดนนะโดนนะ เจ็บเจ็บกลับบ้านไปแล้ว มันเจ็บมากเลยโดนมันกลับบ้านไปแล้วล่ะ
Let everything return to zero.
มาเดินกันดีกว่าโดงมีตันนะมีตันนะเตรียมเลยเตรียมเลยเตรียม
A voice in the dream says,
เลย เฮ้ยมันกลับแล้วเหรอ วะไอ้เหี้ย
the essence of the world is a lie.
ปล่อยเลยปล่อยเลยกลับแล้วช่างแม่งมัน
ถอยเลยถอยเลย มาเนี่ยลิงมาไอสัตว์ลิงอยู่บน
นั่นไงเจอลิงแล้ว
Do you call a restart?
ไอ้เหี้ยกูเดินไม่ทัน
โอ้สี่ตัวไอ้เหี้ยเอ้ยถอยเลยเธอย้อนย้อนถอยเลย
มาแล้ว
เนมเนมต้องถอยอย่าไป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 เข้าอย่าไปเข้า เคคีพอ
เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป
Take a
คือย้อนเอ้ยถอยเลย
มาช่วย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  ตะถอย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 ต้องถอยได้แล้วถอยได้แล้วถอย
ตาย
ไหวเปล่าเดี๋ยวกูกันให้โด่งไปโด่งไป
โอ้แรงที่หายกูกลับบ้านก่อนนะ
ไอ้สัส
อย่าเพิ่งเข้าเด้อ กูกลัวลินดิดเข้าชิบหายเลย
มันเข้าอยู่แล้วเอ้ยสวยสวยเอ้ยไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์เห็นอะไรแวบๆบนหัวนึกว่าแบทแมนนี่ <laughs> ลืมไปไม่มี <laughs> ช่วยได้เปล่าใครช่วยได้ไหม อ่าโอเคกูไม่กลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย โดงกูมีเวนติเวนติโดง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แต่นะเอามาหลอดไม่ได้นะได้แต่เทลอะ
มันลึกไป
Let everything return to zero.
เอามาหลอดไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อน อุ้ยสัตว์ถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอยยาว
ระวังนะโอ้โหไอสัตว์
ตันให้แล้วตันให้แล้วถอยเลย
โอ้ล้างให้แล้วไม่ทัน
เฮ้ยลิงมาลิงมาอย่าแหลมอย่าแหลมลิงมาติดป้อมติดป้อมติดป้อมยืนติดป้อมอย่าลิงอยู่ขวา
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้
โอ
้
กำลังลงไปช่วยกำลังลงไปกำลังลงไป
ถอย
A voice in the dream says, the essence of the world.
โด่งกี่วิเมียนติโด่ง ลิงมาลิงลิงมาอีกลิงมา
ใช้ไปแล้ว
ไอเชี่ยนี่มันจะเอากูสัตว์ลิงมาลิงมาระวังระวัง
ระวังซ้ายระวังซ้าย ถอยเลยถอยเลยถอยเลยเนม
ไปแล้วไปแล้วลิงอยู่ไหนวะ
ไม่แตกไม่แตกอันน่า
นี่ไงกูเจอแล้วกูว่าแล้วอยู่มุมนี้ไอสัตว์
กูไม่เป็นตีเนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูไม่ตายกูไม่ตาย
โอเคโอเค
โด่งช่วยหน่อยดิ กูว่าแล้วกูไม่เดินแล้วในพุ่มกูไม่เดินติดแม่น้ำแล้วไอ้แค่เดินติดแม่น้ำกูตายเลิกดีกว่า
Take a moment to relax.
ลิงมันเดินในน้ำว่ะสบายอยู่ นี่ไงไอ้สัตว์โอ้มึงเหมือนมึงเห็นนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหมือนมันเห็นนะโด่ง
เอ้ยใครโดน
Defeated an enemy. Beware of the brush. Go hide in the brush over there. Our middle lane tower. Nice
ทันว่าโด่งลิงอยู่บน
โอ้ยโทษโทษโทษ
A voice in the dream says,
ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่ลิง
the essence of the world is a lie.
อยู่นี่
ถ้าไม่ทันปล่อยเลยก็ได้นะกูตันกูตันกูตัน
เอาไอ้เฮียนี่กัน
You have defeated an enemy.
สวย สามสามสิบวิกูมีเปิดแมป
โอเค
ไอ้เฮียเมื่อกี้กูลาแพนด้าว่ะกูกูขอโทษแพนด้าเลย
เอ้ยได้ป้อมแล้วกลับไปเอามังกรได้ป้อมแล้วไปเอามังกรนะมามาเปิดมังกรเปิดมังกร
Your team has destroyed a tower.
เปิดไงไม่มีใครอยู่เลย
นี่ไงกูนี่ไง
Zero.
ถ้าไปยืนตรงนั้นนะโดนโดนเปิด
You is a soul.
อ้าวไอสัตว์เอ้ย
ได้ได้ได้
Enemy has been defeated.
เฮ้ย
เอาดักดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะกูไม่มีติเด้อ
กูกูจัดเทลกูจัดเทลตายสวยสวย
เออเออลิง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 ไอสัตว์ลิง
ไปได้ปะโด
ลิงเล็งรัด
Been defeated.
เดี๋ยวกูดันบ้านเอง
ไม่น่าทันอ่ะไม่น่าทัน
ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวกูดักให้
ระวังลิงนะเนม
เออกูดักกูดักกูไม่ไปแล้วมึงเชื่อไหมกูต้องโดนอ่ะต้องมีอ่ะต้องคือต้องมีอ่ะไปไหนแล้ววะไอ้สัตว์อยู่ไหนวะเฮ้ย
กูไม่มีตินะ
A voice in the dream says,
นี่ไงนี่ไงนี่มันมันมันใช่ปะใช่ ปะ
the essence of the world is a lie.
มันเอาบัฟแดงอยู่ปะ
มันตีแดงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนจะเป็นเทลปะเทลน่าจะตีใจเย็นไอ้แค่หยานอยู่บนไอ้ลิงอยู่นู่นนะ
เอออยู่กับย้อนว่ะ
โอ้เชิดโอ้เชิด
ไอเนมเนมโอ้โหกูวางไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมตึงเกมตึงอีกแล้วสิบนาที
Accompanying you is a soul much like your own.
เชียร์แรงคอนอย่างเดือดอะแพนด้าลิงอยู่ในพุ่มอะลิงอยู่ในพุ่มอะแพนด้าช่วยหน่อยดิ
ไอเนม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 
ไอ้เหี้ยลิงมันรอบัฟฟ้าว่ะ
Eternity, just a series of recurring moments.
เดี๋ยวกูเดินไปให้
แล้วรอดะกูรอเอาเฮียรัดไม่ทันวะ
ไม่ทันละ
กูแอบพุ่ม
บนก็ขีผมจะแตกเนี่ย
อะลิงอยู่ล่างลิงอยู่ล่างลิงอยู่ล่าง
Are you looking for me?
ไอ้หยานี่เฮียหยาไอ้สัตว์กูเกือบตายไอ้กูเกือบตายสัตว์
ลินดิสลินดิสลินดิสเอาลินดิสโอ้โหไอ้เหี้ย
ได้นะโด่งกูมาโด่งกูมา
เคลียร์คิ้วก่อนเคลียร์คิ้วก่อนอย่าเพิ่งมาอะไรทั้งนั้นเคลียร์คิ้วกลางด้วย
A voice in the dream says,
มันอยู่ในพุ่มหรือเปล่า
the essence of the world is a lie.
เฮ้ยยิงอะไรอ่ะเฮ้ยยิงอะไรยิงอะไรเฮ้ย
Let everything return to zero.
โอ้โหนั่นไงโดนแล้ว
โอ้โหวางไม่ทันกูวิ่งตี้
เดินคนเดียว เฮ้ยได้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  ตายดิสัตว์ตายดิตายดิมึงตาย มันไม่ตายวะไอสัตว์เอ้ย ลิงมาลิงมาลิงมาทุบแล้วลิงมาทุบแล้ว ต้องมีกระทืบกันบ้างแหละตรงเนี้ยบอกเลยลิงอยู่ขวานะโด่ง L L L ขวา L ขวาแล้วเนี่ย สวยตาย
สวยสวยสวย
นี่ไงลิงมา
กูเปิดใหม่ให้แล้วเปิดใหม่ให้แล้วเห็นไหม
เห็นเห็นเห็นแต่เอ้ยหยานหยานแมนตีนะ เอาเทลก่อนก็ได้นะได้หมดอะไอ้เหี้ยใครก็ได้ตอนเนี้ย
คลิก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 
สักตัวไอ้สัตว์กูไม่ไหวละ
บนก็ดันว่าคลิปมันเข้าเยอะไปหน่อยวะ มันทำให้เราสวนไม่ค่อยได้
เราไม่ได้เคลียร์นะ
เราต้องเคลียร์คลิปลึก อืมอืม
อย่ายืนติดติดกันมากนะโดนลิงนะตายนะ
ซ้าย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ซ้ายเทลเทล
แม่งเก็บตัวปัญหาก่อนเลย
Flickering moments.
อย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับ สวย กูดักพุ่มแล้วมาดิกูดัก
Take a moment to relax.
ถอยถอยเนม
วาร์ปอยู่วาร์ปอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวกูเดินไปสอยหลังให้
อ่าถอยหลังที่อะไรเนี่ย
มาดิ ตายเปล่านัดหนึ่ง สวย ตาย
สวยได้สามอย่างงี้สวยเลย
มันมาทีละตัวก็สบายหน่อย
แพนด้าเอาสุดแพนด้าเอาสุด
ต้องต้องยิงเทลก่อนนะต้องยิงเทลก่อนนะ ไอสัตว์เทลยิงกูเอ้ยอย่าอย่าบังกูบัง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 อ้าวไอ้ดอก
ไอ้เหี้ยเดินซิกแซกซิกแซกไอ้ถัดตามไม่ทัน
<laughs>
Take a moment.
ระวังนะเนม
โอ้โหไม่ตายเอ้าตายเฉยตายได้ไงวะ สวยครับ เจอเทปยอนกูปะล่ะ
ลิงลิงยังไม่ตายนะ
A voice in the dream
มันอยู่ขวานั่นแหละ
เอาดาวได้ไงลิงยังไม่ตายหยานอยู่นี่
the the world is a lie.
ถ้าลิงยังไม่ตายเอาดังไม่ได้หรอก
ไม่ได้ไม่ได้
มึงโดน หน้าหงายหมดอะ
เอ้ยจังหวะนี้ได้จังหวะนี้ได้ถ้ามันไม่เอาอ่ะได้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 
นี่นี่นี่หยานเข้าหลังหยานเข้าหลัง
นี่ไง กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูกูแอบอยู่
A voice in the dream says,
กูต้องแอบกูต้องแอบ กูไม่แอบกู ตาย
the essence of the world is a lie.
แพนด้าดักแพนด้าดักหลังหลังหลัง
หยานอยู่ เอาลิงให้ได้ก่อนโฟกัสลิงโฟกัสลิงโฟกัสลิงก่อน
Your team has destroyed a tower.
เอาเอา dark ได้นะนะเอา dark ได้นะ
Learn to say goodbye, just as you learn hello.
ดักเลยเพื่อนดักเลยเพื่อนกูต้องแอบ
Says,
กูไม่แอบกู ตาย
the essence of the world is a lie.
ไปหน้าดักไปหน้าดักหลังหลังหลัง
จานอยู่ เอาลิงให้ได้ก่อนโฟกัสลิงโฟกัสลิงโฟกัสลิงก่อน
Your team has destroyed a tower.
เอาเอา dark ได้นะนะเอา dark ได้นะ
Learn to say goodbye, just as you learn to love.
ดักเลยเพื่อนดักเลยเพื่อน
มันมานะมันมานะสวย
ตายตายเลยเฮ้ยโดนดันขวากันโดงเอาแพนด้ากูขอไปได้เหรอบัฟฟ้ามันกลับแล้วมันกลับแล้วไม่เล่นแล้วมันไม่เล่นแล้วมันให้เรากลับมึงดัน บ้านให้ได้ปะล่ะ
Learn to say goodbye,
มันยัง อยู่นะเทลอะ
just as you learn to love.
เทลน่าจะวาร์ปแล้วตรงนี้ไม่น่าทันแล้ว
เอาลิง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 
Let everything
โหไม่ได้ละ
ชิวเดินมาเลยชิว
ถอยเลยผมไม่มีเปิดมาผมไม่มีเปิดแมปแล้วนะถอยเลยดีกว่า
Let everything return to zero.
เก็บตังค์ก่อน
Let everything return to zero.
กูเก็บตังค์แล้วมาออกอาร์กติกออฟด้วย
Our infinite Slayer is pushing.
เฮ้ยอย่าเดินตามติด
เออปล่อยบอลดีละ
เดินตามติดระวังนะตายนะถ้าตามเนียมติดติดอะตาย
ตายคู่นะ
เออตายคู่
ตายคู่นะบอกก่อน
Let everything
ขวาโด่งขวา
เอ้ย
zero.
โอ้ย
อยู่ซ้ายเต็มเลยเนมซ้าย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 มันเอามึงแน่
ไอ้โด่งถอยไอ้โด่งมันเอากูแล้ว
ถูกว่า กูว่าแล้ว
สวยยอนกูยิงเอ้ยยอนโดนยอนโดนยอนโดนลิง
โอ้โหกูดับกูดับเฮ้ยลิงดอกเดียวตายนะ
เฮ้ยแพนด้ายังไงแพนด้าก็ดอกเดียวตายเหมือนกันเฮ้ยถอยเถอะถอยเถอะถอยเถอะ
เอ้ยไม่ต้องแลกไม่ต้องแลก ยังไงสองหนึ่งไหวไหมเอาแล้วมึงไม่เอาเลือดมึงให้เต็มก่อนละเพื่อนเคลียร์คลิปอย่างเดียวอย่าอย่า
เรียบร้อยแพ้อีกแล้ว
Our base is under attack.
ไม่นะไม่นะครับทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.